สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับ Proอ๋อง Channel นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับควรศึกษาและพิจารณาก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับคลิปนี้เราจะมาเปิดฟังก์ชันใหม่นะครับของตัว Smart ซึ่งวันนี้ Smart สามารถเทรดฟิวเจอร์ได้แล้วนั่นเองนะครับ เราก็เลยเรียกตัวนี้ว่าเป็น Smart Future เป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งครับของ ตัว Smart ตัวเดิมนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ ตั้งค่าน้อยมากเนื่องจากเสียงเรียกร้องจากผู้ใช้บอกว่า Smart ตัวเก่าที่เป็น Spot Wallet เนี่ยเทรดยากการตั้งค่าเยอะนะครับก็เลยทำให้ ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือตลาดเนี่ย ต้องเป็นขาขึ้นเนาะ Spot เนี่ยต้องเล่นขาขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นขาลงเนี่ยก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ ต่างกันกับตลาดฟิวเจอร์ที่เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและก็ขาลง โอเคเรามาพูดกันพอสังเขปนะครับนิดนึงคลิปนี้เราจะสั้นๆแค่แนะนำตัวว่าตัว Smart Future มันคืออะไรนะครับก่อนอื่นเราไปดูที่หน้าโปรแกรมถ้าท่านใดเคยใช้งานตัว Arbitrage นะครับเดี๋ยวผมจะ log out ออกให้ดูครับ นะครับ ไปที่ เราต้อง log out ออกก่อนนะ เพื่อที่จะล็อกอินมาใหม่นะครับตรงนี้เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะได้หน้า Smart Dashboard ตรงนี้ นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้เปิด Smart ท่านก็จะได้หน้า Calculator นะก็เป็น โปรแกรมคำนวณนั่นเองจะเป็นสายที่คำนวณ Arbitrage ว่า เหรียญเริ่มต้นเป็นนี้2 3เป็นนี้จบด้วยเหรียญอันนี้นะครับก็จะได้ Margin อะไรเท่าไหร่ก็มีเครื่องคิดเลขให้สำหรับที่จะเอาไป เป็นไกด์ในการเทรดนั่นเองนะครับแต่ท่านที่ใช้ Smart เนี่ยท่านก็จะได้หน้าตัว Smart Dashboard ซึ่ง Smart Dashboard นะครับ จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าในปัจจุบันจะมีไอคอน 2 อันเป็น robot สีส้มกับ robot สีฟ้านะครับซึ่ง robot สีฟ้าก็คือ Smart ระบบ Spot นั่นเองเราเรียกว่าการเทรดแบบ Spot ซึ่งการเทรดแบบ Spot เนี่ย รอกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอกจะพัฒนาให้มันตั้งค่าง่ายเหมือนกับตัว Smart Future เลยก็คือไม่ต้องตั้งอะไรเยอะครับแค่ตั้ง Profit อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดโหมดเปิดนู้นเปิดอันนี้ on ฟังก์ชันอันนี้อยากได้ไม่อยากได้ก็เปิดปิดเอานะครับ แล้วก็ให้มันทำงานไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้แต่ว่าในระหว่างที่ทำก็ยังสามารถใช้ Smart Spot ตัวเดิมได้นะครับหรือว่าช่วงนี้ใครจะชาร์จใช้ Smart Future ก็ได้นะครับแค่กดไปที่รูป robot สีส้มเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อน เรามาดูกันนิดหนึ่งวิธีการใช้งานนะครับถ้าเราใช้ตัว Smart Spot ตัวเดิมเนี่ย เราต้องเลือกเหรียญที่3ก่อนเพราะว่ามันเป็น Arbitrage ด้วยเป็นเทรดสั้นด้วยนะครับแต่ในอนาคตจะถูกแยกกันเป็นเทรดสั้นกับ Arbitrage แยกเป็นอีกโมดูลหนึ่งนะครับ เลือกเหรียญที่3หลังจากนั้นกดรูปหุ่นยนต์นะครับมันก็จะไปเทรด แบบ spot นั่นเองอย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับในคลิปก่อนหน้าหรือใครเคยใช้งานมาแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวสีส้มท่านไม่จำเป็นต้องเลือก step 3นะครับ ถ้าเลือกคู่ว่า USDT จะเทรดตลาด BTC USDT เนี่ยท่านก็กด robot สีส้มเลยครับของบรรทัดนี้นะครับ กดได้เลยนะครับก็มันก็ไปเลยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่หน้า setting กันนิดนึงนะครับ setting จะเห็นได้ว่ามันยุ่งยากมากสำหรับตัว spot ในอนาคตบอกจะลดลงให้เหลือนิดเดียวเลยครับ มาดู setting ของตัวนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้คือ setting ของ Future มีเท่านี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ ป๋องเป็น Silver Silver ทำอะไรได้บ้างก็คือเราสามารถเลือกเป็น Silver เราสามารถเลือกเป็นบอนเราสามารถเลือกเป็น Iron นะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็คือการออกออเดอร์นั่นเอง Silver จะออกออเดอร์จำนวนmargin เนี่ยจะเยอะกว่าใหญ่กว่าบรอนซ์นะครับส่วน Iron เนี่ยจะเล็กสุดสำหรับท่านใดที่อยากทดสอบด้วยเงินทุนเล็กๆนะครับใช้ Iron นะครับส่วนบรอนซ์เนี่ยก็คืออยากจะให้มีเหรียญขั้นต่ำเกิน200เหรียญ USDT ขึ้นไปส่วน Silver เนี่ยควรจะเกิน400นะครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเนี่ยก็เดี๋ยวไง บอกมีคอร์สอบรมนะครับแล้วก็ในอนาคตท่านใดที่ใช้งานตรงนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันในกลุ่ม Discord นะครับเราจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นแล้วเราลดความเสี่ยงยังไงกลไกในการทำงานเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไป โหมดมาดูโหมดกันบ้างนะครับโหมดเนี่ยอันนี้ป๋องเลือกเป็นบอลไปก่อน โหมดเป็นโหมด auto นะครับสำหรับเปิดออเดอร์ครับออเดอร์เนี่ยมันเปิดได้2ฝั่งฝั่ง long กับฝั่ง short ก็คือถ้าเป็น long ก็คืออยากเล่นที่มันราคาขึ้นก็เป็น long ถ้าอยากเล่นราคาลงก็เป็น short นะครับ ตรงเนี้ยโหมดเปิดเนี่ยมันมี auto semi auto แล้วก็ manual นะครับอันนี้ มี3โหมดสำหรับการเปิดสัญญาส่วนการปิดสัญญามี2โหมดแบบ manual กับ auto ให้ตัว Smart จัดการปิดให้นะครับหรือว่าอยากกดปิดเองก็ได้ตรงนี้นะครับ กำไรที่ต้องการต่อรอบครับตรงนี้ตั้งเอาเลยนะครับอยากได้กำไรไวๆก็ตั้งน้อยๆครับ นะครับตรงนี้ผมตั้งไว้แค่ 0.5 เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยโปรแกรม Smart จะคำนวณบวกค่าธรรมเนียมให้ด้วยนะครับว่า ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเทรดไปเรื่อยๆแล้วค่าธรรมเนียมกินหมดนะครับมันจะบวกค่าธรรมเนียมให้ว่า หลังจากที่ขายแล้วเนี่ยควรจะได้กำไรประมาณ 0.5 นะครับไม่ใช่ว่าค่าธรรมเนียมเอาไปทั้งหมดเลย แต่ 0.5 บอกเลยว่ามันไม่ได้ 0.5 เป๊ะๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เปิดดันราคากับกดราคาตรงนี้ไว้ท่านอาจจะมีโอกาสได้มากนะครับมากกว่า 0.5 ป๋องเคยเปิดได้รอบหนึ่งประมาณ6เหรียญนะครับ6เหรียญนะ ตั้งไว้แค่ตรงนี้ 0.5 นะครับเปิดได้6เหรียญสำหรับแพ็กเกจแค่บอลนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นโกนะครับมันจะออกออเดอร์ใหญ่กว่าบอล3เท่าดังนั้นเนี่ย6เหรียญนั้นอาจจะกลายเป็น18เหรียญนะครับในรอบเดียว18เหรียญวันหนึ่งก็สบายแล้วครับนะครับได้รอบเดียวก็โอเคแล้วถือว่านอนหลับฝันดี มาดูครับเพิ่มโอกาสทำราคาขาดทุนตัวนี้เรา off ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าโป่งยังไม่ได้เปิดใช้งานผมโป่งก็เลยตั้งค่าเป็น off ไว้ก่อนนะครับยังไม่เปิดใช้งานนะครับเขียนรองรับไว้ก่อนในอนาคตอาจจะเอาออกนะครับเพราะว่า มันถูกทดแทนด้วยดันราคาและกดราคาไปแล้ว ส่วนกราฟนะครับ ในหน้าตัว Smart Future ที่เราเห็นเนี่ยมันมีกราฟอยู่นะครับ ซึ่งกราฟตัวนั้นอ่ะ ถ้าใครใช้ VPS ไปเช่า VPS เพื่อเปิดตัว Smart ทำงานเนี่ย กราฟมันจะกิน แรมนิดนึงนะครับ ก็เลยให้มีฟังก์ชันในการปิดกราฟเพื่อไม่ให้มันกินแรมเกินไป เนื่องจาก VPS เนี่ยมันเป็นฮาร์ดแวร์ขนาดย่อมเยาใช้ในการเปิด service อะไรบางอย่าง 24 ชั่วโมง 7 วัน 31 วัน ตลอดเดือนตลอดปีนะครับ ก็อยากจะให้มันเปิดได้โดยที่มันไม่มีอะไรไปกวนจิตกวนใจมันก็ปิดอะไรได้ก็ควรปิด มาดูอีกอันนึงครับ reload อัตโนมัติหลังจบรอบนะครับ ก็คือถ้าเกิดจบรอบขายปิดสัญญาได้เรียบร้อยนะครับ ให้ reload เริ่มกระบวนการใหม่นะครับ ก็เลือกเป็น on ไว้ ถ้าเกิดใครไม่อยากให้ reload นะครับ ก็ off นะก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะกลับไปที่หน้าตัว dashboard นะครับ เราก็ไปเริ่มงานกันเลยนะครับ กดที่ robot สีส้มเลยนะครับ ตรงนี้ปั๊บนะครับ ตอนนี้ผมกดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ Smart ตัวเดิม ท่านจะจำได้ว่า โอ้โห เราจะเปิด เราจะกด back เผลอไปกด back กลับเนี่ย ไปกด refresh เนี่ย มันเป็นเรื่องเลยนะครับ มันเป็นเรื่องเลย แต่ Smart ตัวนี้นะครับ กดไปเลยครับ กดไปเลยครับ นี่ มันก็ทำงานต่อเนื่องได้นะครับ จะเห็นได้ว่าป๋องเปิดออเดอร์อะไรไว้ position ตอนนี้มีเท่าไหร่ position size เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคนที่ไม่เคยเทรดฟิวเจอร์ยังไงอย่าลืมมาเรียนคอร์สอบรมที่ป๋องกำลังจะเปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยเทรดฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ก็ยังไงลองมาใช้งานดูครับนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางไลน์ครับ เกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ ที่กำลังจะออกมานะครับ เราสามารถที่จะกด back ไปดู setting ได้ตลอดเวลานะครับ กด refresh ก็ทำงานต่อได้โดยที่มันไม่หลุดนะครับออเดอร์มันไม่มีหลุดครับ จะเห็นได้ว่านี่เราก็สามารถซ่อนออเดอร์ตรงนี้ได้ กด cancel order ต่างๆนะครับ หรือว่าจะกด reload order ตรงนี้นะครับได้ มองเห็น wallet balance นะของ USDT ถ้าท่านใดใส่ BNB ไว้ท่านก็จะได้ลดค่าธรรมเนียมในการเทรดฟิวเจอร์ลงนะครับ ประมาณ 10%นั่นเองนะส่วนข้างบนเป็นกราฟนะครับ อย่างเมื่อกี้ใน setting เนี่ยปิดกราฟตรงนี้ก็จะทำให้กินทรัพยากรน้อยลง แต่เกิดว่าท่านใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านหรือว่าใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้วเนี่ยแรมแค่นี้กราฟแค่นี้สบายมากนะครับ แต่ VPS ควรปิดนะครับ ถ้าจะเปิดทิ้งไว้นานๆควรปิด ส่วนข้างล่างเป็นผลงานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มี win โผล่เข้ามานะครับ อันนี้โปรอ๋องเป็นพอร์ตที่โปรอ๋องใช้ทดสอบในการทำงานนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเรามีแอดมินที่ทดสอบเรื่องรายได้อยู่นะครับ ซึ่งรายได้ตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนการทดสอบโดยการเปิดเหมือนผู้ใช้เปิดจริง แต่ที่โปรอ๋องเปิดเนี่ยโปรอ๋องเปิดเพื่อทดสอบโปรแกรมเขียนโปรแกรมไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าบางทีบางจังหวะควรขายโปรอ๋องก็กดเองนะครับ กดขายเองเลย ซึ่งการกดขายเองเนี่ยเรากดได้จากตรงนี้เลยนะครับ position ตรงนี้เรากดได้เลยนะครับ จะกดแบบ market ขายตรงนี้เลยก็ได้ แต่ตอนนี้มันติดลบอยู่ 0.41% เอ้ย 0.41 เหรียญนะครับ ถ้ากดไปนี่ขาดทุนก็เลยยังไม่กดนะ หรือถ้าเกิดท่านใด อยากได้โหมด manual เราไปตั้ง limit ก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม มันทำได้นะครับ ก็เราเล่นขา short อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตั้งให้มันถูกนะครับ ถูกลงยิ่งถูกยิ่งได้กำไร ลองตั้งสัก 11,000 ถ้าโดนเทลงมาเหลือ 11,700 ดูซิว่าจะได้กำไรเท่าไหร่เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ไว้ว่าถ้าลงมาถึงตรงนี้เราจะปิดสัญญาเนี่ย เราจะได้กำไรประมาณ 2.7 เหรียญนะ ซึ่งการเทบอกเลยว่าตลาดฟิวเจอร์เทกันเนี่ย มันเทกันทีเป็นร้อยเหรียญนะครับ แล้วมันค่อนข้างไวดังนั้นเนี่ย การเฝ้าหน้าจอเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่เราจะเฝ้าหน้าจอกันได้ตลอดหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่หลักๆของตัว Smart Future ก็คือตัวเฝ้าหน้าจอให้ท่านนั่นเองนะครับ จังหวะที่มันลากมันเทเนี่ยมันจัดการให้นั่นเอง ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากน้อยในการตัดสินใจว่าจะใช้งานนะครับ จะเห็นว่ามีประโยชน์ไหมก็ลองศึกษาลองเข้ามาสอบถามกันได้ครับสำหรับคลิปนี้โปรขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปทำ API มาให้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ